สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับช่อง JB Railfan นะครับ วันนี้ก็จะมีข่าวเกี่ยวกับการท่องเที่ยวทางรถไฟมาฝากทุกๆท่านนะครับ โดยการรถไฟแห่งประเทศไทยร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางนะครับ ได้จัดขบวนรถไฟนำเที่ยวนะครับ จังหวัดลำปาง ลำพูน เชียงใหม่นะครับ โดยเป็นการท่องเที่ยวเสริมบารมีไหว้พระนะครับ โดยการเดินทางก็จะมีทั้งนั่งรถไฟและก็รถบัสนะครับ โดยการเดินทางจะเดินทางในคืนวันที่ 18 พฤศจิกายน โดยจะเป็นขบวนรถไฟจะพ่วงไปกับขบวนรถไฟที่ 51 นะครับ แล้วก็ตอนเช้าวันที่ 19 พฤศจิกายนก็จะมีการรับประทานอาหารเช้าบนขบวนรถไฟ โดยอาหารเช้าก็จะเป็นแบบสไตล์อังกฤษนะครับ หลังจากนั้นรถไฟก็จะนำท่านสู่จังหวัดลำปาง ก็จะมีการพาเที่ยวที่มิวเซียมลำปาง นั่งรถม้า ไหว้พระธาตุลำปางหลวง วัดจามเทวี พระธาตุหริภุญชัย จังหวัดลำพูนนะครับ แล้วก็เข้าที่พักที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ เช้ามาที่เชียงใหม่ก็จะไปที่วัดพระสิงห์ วัดพระธาตุดอยสุเทพ ช่วงบ่ายๆก็จะมีการแวะซื้อของฝากนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นก็เดินทางมาที่สถานีรถไฟเชียงใหม่เพื่อเดินทางกลับสู่กรุงเทพ โดยในช่วงเย็นก็จะมีดินเนอร์นะครับ โดยได้แรงบันดาลใจจากเส้นทางการค้าอังกฤษ อินเดีย ล้านนานะครับ โดยค่าโดยสารและค่าบริการนำเที่ยว 2 ท่านนะครับ นอนห้องเดียวกันจะอยู่ที่ 7,990 บาทต่อท่าน ส่วนท่านที่ต้องการพักห้องเดียวนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 8,990 บาท ส่วนรายละเอียดการเดินทางสามารถสแกนที่ QR Code ได้เลยนะครับผม แล้วก็จะแปะลิงก์ไว้ที่คำอธิบาย เป็นลิงก์ของผู้จัดการเดินทางในครั้งนี้นะครับผมก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ หรือว่าสอบถามสั่งจองการเดินทางก็สามารถติดต่อเข้าไปได้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และยังมีช่องทางทางเพจ Facebook เพจ JB Railfan ที่สามารถติดตามได้ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ